ตอนนี้น้ำเอ่อจากทางนี้ครับซ้ายมือเนี่ยอันนี้ทางเข้าบ้านวัดบ้านสะจันนะครับเนี่ย น้ำเอ่อเข้ามา หนึ่งเลนแล้วนะครับ ทางเข้าเลยครับผมอยู่ข้างหลังผมคือมิตรภาพนะครับ แล้วก็เบี่ยงกันนะครับค่อยๆครับนะครับ ถ้ากลางคืนนี่อันตรายไม่รู้ไฟมีหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจนะครับ เอ่อนี่เขาก็มาวางกลวยให้เป็นที่สังเกตนิดนึงครับ เข้ามาปุ๊บก็ เลนหนึ่งแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ไปข้างหน้าอีกครับเนี่ย ข้างหน้าตอนนี้ก็น้ำ เข้าสองเลนแต่ว่าไม่มากนะครับก็พอ พอขับรถได้ โอ้ขนุน โอ้ระวังระวังครับ ค่อยๆครับนะครับ มันก็ตอนนี้น้ำน้ำเอ่อมา ตีไปสักเลนหนึ่งเนาะ เลนหนึ่งก็พอวิ่งได้ก็ระวังระมัดระวังกันได้ครับแต่ทางซ้ายมือผมเนี่ย ข้างหน้าเป็นโนนสูงนะครับ ก็ก็จะเอ่อมาเรื่อยๆนะครับเนี่ย เอ่อมาหนึ่งเลนนะครับ อ่าตัวนี้หนึ่งเลน มีคนวิ่งครับ แต่รถบรรทุกก็วิ่งได้เนาะ แต่ก็ค่อยๆวิ่งเอ่อดีมากครับในทางเขา เอ่อวันสะจันนะครับ เอ่อ นี่ก็ได้เอ่อมาสองฝั่งครับใกล้ๆกันมีมอเตอร์ไซค์มาดา นะครับ โอเคครับเดี๋ยวตรงไหนน้ำเอ่อจะเนี่ยจะบอกกล่าวกันครับตอนนี้ก็ มาเรื่อยๆครับซ้ายมือในน้ำเต็มโค้งไปแป๊บนะครับ นี่เข่าเกือบถึงคอนะครับสักคืบหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็น้ำอันนี้ตรงนี้สูงนะครับลึกไม่ใช่สูงลึก อันนี้ก็ เกือบถึงหน้าวัดนะครับตอนนี้น้ำ เต็มคณาเลยครับฝั่งซ้ายตรงข้ามกับวัดท่าจันทร์นะครับ นะครับ ก็เออมาครับ พอวิ่งได้นะครับ ก็ถือว่าหายไปเลนหนึ่งอะเนาะแถวนี้นี่วัดท่าจันทร์นะครับ เพราะนั้นก็ อืมครับกลางค่ำกลางคืนอย่าอย่าขับเร็วนะครับ ระมัดระวังนะครับตอนตรงนี้ก็จะเป็นทางสูงเดี๋ยวไปดูแถวพะไลนะครับครับ มาดูเขานิดนึงครับ เขาก็ก็สูงสูงก็เห็นเขาอยู่ก็น้ำก็เอ่อมาดูฝั่งนี้ครับ เห็นเขายอดเขาอันนี้บ้านทางนี้คือบ้าน บ้านบ้านพะไลนะครับ เส้นบ้านพะไลอะไร สิบสี่พัฒนาเนี่ยแถวๆนี้ ครับ เข้าบ้านพะไลนะครับ น้ำก็เออหน่อยนึงนะครับทางบ้านพะไลเข้ามาตัวบ้านแล้วนะครับ บนถนนนะครับ ขวาก็บ้านพะไลท่านี่เขาท่ากระท่ากระทุ่มแล้วนะครับเนี่ยน้ำก็เออครับ อันนี้แถวบ้านใหม่หนองบัวนะครับ บ้านใหม่หนองบัว ก็ฟังในบ้านเพิกครับเนี่ยเนี่ย บ้านเพิกเขางามๆครับ น้ำก็อาจจะมีครับแต่ว่าอาจจะ เขาก็น่าจะแตกรวงได้ดี นะครับ นี่บ้าน นี่บ้านเพิกนะส่วนหนึ่งบ้านเพิก เขาก็ไม่ ไม่ไม่ไม่เป็นไร ฝั่งขวามือก็บ้านใหม่หนองบัวนะ ก็ไม่เป็นไร นี่ก็อันนี้บ้านเพิกนะครับ เขาก็งามครับงาม ก็งามอยู่นะครับ ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ ก็มารีวิวเขาน้ำ ไม่ใช่เขาน้ำไปดูถนนนะครับ ว่าน้ำท่วมไหมจากบ้านสระจันทร์นะครับ มาถึงบ้านเพิกนะครับ ก็ น้ำท่วมอยู่สระจันทร์อยู่เลนหนึ่ง วิ่งกลางค่ำกลางคืนดูได้ครับ ไม่รู้ไฟมีหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝาก พี่น้องกันเองนะครับ วันนี้วันที่ แปด ตุลาคมหกห้า เวลาประมาณ หกโมงเย็นเนาะหกโมงเย็น สิบแปดนาฬิกานะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ โชคดีมีตังค์ใช้นะครับ ปลอดภัยจากน้ำหนักจากน้ำนะครับ ครับ สวัสดีครับ